เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ISLANDERS นะครับก็เกมนี้จะคล้ายๆเกม สร้างเกาะบนเว็บนะไม่รู้เคยเล่นกันหรือเปล่านะครับที่มันจะเป็นเกาะแล้วก็ให้สร้างสร้างนู่นสร้างนี่อ่ะแบบอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับรูปแบบนะคล้ายๆกัน แต่นี่เป็นของ PC นะครับซื้อได้จากSteam เลยนะครับเกมนี้นะ ISLANDERS นะแปลว่าชาวเกาะนั่นเองนะครับ อ่ะลองมาเล่นกันดูเลยแล้วกันนะ New Game อ๋อกด เดินไปเดินมานะโอเคในการขยับมุมกล้องนะครับแล้วก็ คลิกซ้ายนะคลิกซ้าย คลิกซ้ายก็ลากได้เหมือนกันแล้วก็ QE ในการหมุนนั่นเองนะครับ เหมือนมาสอนเล่นนะตอนแรก แล้วก็กดคลิกขวา อ๋อหมุนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายของเรานะครับก็ทำให้ได้20คะแนนนะก็เดี๋ยวสร้างสิ่งก่อสร้างก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็น อันนี้เหมือนเป็นตัวตัดไม้นะลงตัดไม้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น ทำฟาร์ม ลองทำฟาร์มแล้วกันนะทำฟาร์มก็ได้ อย่างแล้วเราก็ของพวกนี้ไปใส่ในเกาะนะครับ ให้ได้20คะแนนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บวก13ข้างบนบวก8กดเมาส์ลูกกิ้งก็คือหมุนนะครับ เนี่ยก็วิธีการทำคะแนนนะครับก็เนี่ยตัวเลขมันก็จะบอกนะอันนี้บวก13อันนี้บวก8นะครับก็เอานี้แล้วกันนะ ได้เยอะดี เอาประมาณตรงนี้ไง นี่คะแนนก็จะมานะครับแล้วก็ ต่อไปก็ใส่ field นะเป็นพวก ไร่นานะครับ นี่บวก8ต้องวางใกล้ๆกันนะมันมีเขียนอยู่นะครับเนี่ย ถ้าวางใกล้ไอ้กังหันเนี่ยก็จะได้5นะเนี่ยมันก็มีบอกนะครับ วางใกล้ๆกัน อ่ะตรงนี้ไป แล้วก็อีกอันนึงโหได้10เลยเว้ยเฮ้ย โอเค ตอนนี้ level up แล้วนะครับเป็น30คะแนนแล้วแต่ว่า คะแนนสูงสุดต้องการ70นะครับก็สร้างไปเรื่อยๆนะ อ่ะสร้างของเพิ่มแล้วกันนะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อปลูกใบ hop นะครับเป็นการทำพวกเหล้าอ่ะนะพวกเหล้าพวกเบียร์นะครับ งั้นก็อันนี้แล้วกันนะ มีฟาร์มแล้วก็ ปลูกพืชผักดีกว่า นี่มีมาเพียบเลยเว้ยเฮ้ย field ได้ field มาอีกโอ้โหเยอะเลยเนี่ยได้ field มาเพียบเลย แต่การซูมรู้สึกจะซูมไม่ได้นะครับ อันนี้ เขาบอกว่าให้วางใกล้ๆพวก hop field นะ วางใกล้ hop field field ธรรมดาก็วางที่ตรงนี้ได้ นี่บวก12เลย นี่บวก7นี่ก็บวก7เดี๋ยวสร้าง hop field ก่อน ต้องวางแถบเนี้ยนะ จะได้บวกนะครับบวก4บวก7เป็นบวก7นะ เอาตรงนี้แล้วกันบวก7แล้วก็ hop field hop field อันนี้อุ้ยบวก13เลยเว้ยเฮ้ย อันนี้มันเหมือนเป็นแท่งพลังงานอะ บวกเยอะดี นี่บวก13นะนี่เลย นี่บวก11เอาไปเลย แล้วก็ field อีก2อัน เอ้ย score up แล้วนะ งั้นเดี๋ยวกดดูอย่างอื่นก่อน City Park นี่เริ่มเป็นเมืองแล้วนะครับ โรงตัดไม้ เอาเมืองก่อนไหม เดี๋ยวลองตัดไม้ดีวะมีต้นไม้อ่ะลองตัดไม้ดูแล้วกันนะครับ ลองดูดิ เนี่ยของก็จะมาเรื่อยๆเนี่ย ของมาเพียบเลย อ่ะลองตัดไม้ต้องวางใกล้ต้นไม้นะครับ บวก10เฮ้ยตรงนี้บวก13 12นะตรงนี้14ว่ะ อ่ะ14แล้วก็ลงเลื่อยไม้ ลงเลื่อยไม้11นะตรงนี้ สูงสุด อ่ะ11ไป แล้วก็ กังหัน ได้5เองเหรอ ไอ้ข้างบนบวก16นะครับ เอ้ย20เลยว่ะ เอาข้างบนแล้วกันนะบวกตั้ง20โอเคข้างบนนี่แหละทำนาข้างบนด้วย อ่ะ20แล้วก็เดี๋ยวใส่ นานี้ไปฟิลนาเข้าไป บวก8บวก7บวก8พอไหมโอเค อัพแล้วนะครับ ก็คือเหมือนต้องทำคะแนนให้ได้เยอะๆนะเพื่อที่จะปลดล็อกเกาะถัดไปนะครับเนี่ย อ่ะมาต่อ ไม่มีชาแมนด้วยว่ะ ชาแมน เอาเมืองแล้วกันนะ เอาเมืองดีกว่านะครับมา เมือง City Center บ้าน แล้วก็แมนชั่นนะครับแมนชั่น เหมือนเกาะไม่ค่อยมีที่แล้วนะ ที่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ City Center ว่ะ24สูงสุดได้24นะเมื่อกี้22วางนี้ก็ได้24อ่ะ24นี้แล้วกันนะครับน่าจะเยอะสุดแล้ว แล้วก็แมนชั่น วางได้ไหม ต้องวางใกล้ๆใกล้ๆ town hall ใช่ไหมเนี่ย city center วางไม่ได้เว้ย ที่เต็ม <laughs> เอาบ้านไปวางได้ไหมบ้านหูบ้านบวก11เลยเว้ย ใส่บ้านไปแล้วกัน เอาบ้านมีหลายแบบด้วยนะ ไอ้ตรงนี้วางได้ป่ะบวก6บ้านบวก12นะเมื่อกี้ อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับมา อีกหลังนึงอันนี้บวก13นี่ก็บวก13เหลือไอ้แมนชั่นเนี่ยนะ เอ้า อัพว่ะ เดี๋ยวบวกเพิ่มแล้วกันนะ fisher ตกปลาตกปลา ตกปลาหน่อยดิ ตกปลาวางนี้ได้ไหมอ้าววางได้เว้ย แล้ววงค่อนข้างไกลเลยนะครับ วงไกลอยู่ตกปลาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ตกปลาแล้วก็แมนชั่น เอ้ยไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับเกาะใหม่ได้แล้ว ผมว่าแมนชั่นต้องวางใกล้ๆไอ้ town hall นะต้องหาที่แบบ กว้างๆอ่ะ แต่ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ถือว่าผ่านแล้วนะ อ่ะสร้างต่อไปอีกนิดอีกนิดนึง ขาดอีก4เอ้ยขาดอีก3ขาดอีก35คะแนนนะ นั้นใส่พวกนาไปได้ไหม บวก10ลองใส่ดูแล้วกันนะครับ ใส่นาไป ขาด13แต้ม งั้นจริงๆเดี๋ยวไอ้กังหันน่ะจับหลักได้แล้วคือต้องวางตรงกลางเว้ย ต้องวางตรงกลางนะแล้วก็เอาฟาร์มล้อมรอบ โอเคลองใส่ให้เต็มดูก่อนนี้ได้ไหม เป็น320แล้วแต่ว่าเราไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับ ลองไปเกาะใหม่แล้วกันนะเกาะนี้น่าจะ ผ่านแล้วนะครับ เนี่ยไปเกาะใหม่ได้แล้วนะเกาะนี้รู้สึกว่าเล็กไปแล้วนะ เกาะค่อนข้างเล็กแล้วนะครับ โอ้16เลยเว้ยตรงนี้18ไหนๆก็สร้างสักหน่อยแล้วกันนะ นี่ได้6 8แมนชั่น ที่ไม่มีนะที่เต็มว่ะ วางไม่ได้ บ้าน น่าเต็มแล้วนะครับวางไม่ได้แล้วนะที่เต็ม เพราะเกาะแรกมันน้อยเอ้ยนี่15ว่ะ วางไป ตรงนี้1เองอะ กังหัน บวก24เลยเหรอ อ่ะลองดูดิ อุ้ยอัพว่ะ โอเคเดี๋ยวไปเกาะอื่นแล้วกันนะครับเกาะนี้น่าจะโอเคแล้วไปเกาะอื่นดิ โอเคไปสำรวจกันเลยไปเกาะใหม่ ก็น่าเป็นเกมเพลินๆอีกเกมอะนะเกมนี้ อุ้ยเกาะใหญ่ว่ะเกาะนี้เว้ยมีทองด้วยเปล่าเนี่ย เหมือนมีทองนะครับ430ต้องการ450ตัดไม้มาอีกแล้วนะตัดไม้ อันนี้เอาไว้ทำก้อนอิฐป่ะก้อนอิฐ ทำทราย ใช้ทรายแล้วก็มี2หาดนะ อ่ะเอาทำทรายกันลองดู ทำทรายสิ9ไม่ถึงเว้ย อ่ะตรงนี้แล้วกันนะ เหลือ6อ่ะลองวางต่อกันดูดิ เป็นโซนไปแล้วก็อันนี้14นะครับ ทำบล็อกอิฐ ตรงนี้แล้วกันนะ ผมอยากให้มันซูมเข้าได้แต่มันซูมไม่ได้นะครับ ต่อไป500คะแนนนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ตัวทำหินนะเมสันนะครับ ทำหิน โอเคเอาทำหินไป อู้มาเพียบเลยเว้ย ทำหินโน้13อันนี้ก็13 13เหมือนกันตรงนี้ สูงสุดคือ13นะเท่าที่เห็นนะครับ นี่วางต่อได้ไหม ก็จะเหลือ6ไม่ก็สร้างอีกฝั่งก็ได้ฮะ12 9โอเคแล้วก็ตัวนี้14ถ้าอย่างนี้ได้ไหม ก็บวกแค่6เอง บวกฝั่งนี้ดีกว่า14สร้างตัวนี้17นะได้เป็น17แล้วนะครับ ก็ทำตรงกลางนี้กันไป2อัน โอเค500กว่าคะแนนแล้ว บวกเพิ่ม เมืองเหรอเมืองไว้นี้ไหม เมือง อ่ะลองดูดิ เอ้ย City Center 2อันเลยเหรอเนี่ย15ใกล้ๆอย่างนี้ได้ไหมเป็น20 20แต่นี้มันมีเหมืองทองนะครับเดี๋ยวไอ้ที่อื่นดีกว่ามั้ง ไอ้ตรงนี้ได้ว่ะ20อ่ะลองดูดิ20ไป แล้วก็บ้าน วางไม่ได้ว่ะ เล็กเกิน งั้นวางทาวน์ฮอลอีกที่ก็ได้15ตรงนี้น่าจะวางได้โล่งดี อ่ะ15บ้าน อ่ะวางบ้านเข้าไป แมนชั่น ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปเลย อันนี้คือโรงงานทำอิฐนะแต่เดี๋ยวดูของอื่นนี่มีอะไรบ้าง ฟาร์ม ทำฟาร์ม ฟาร์มหน่อยแล้วกันนะ เอาฟาร์มซะหน่อย นี่ตรงนี้เลยไหม11นะสูงสุดคือ11เอ๊ะตรงนี้ดีกว่านะ ตรงกลางดี ประมาณนี้แล้วกัน11ไปใส่ฟิลเข้าไป1โอเคนี่บวก10แล้วก็ บ้าน ใส่บ้านเพิ่ม อีกหลังหนึ่งโอเค อ่ะบวกไปต่อดิ ตัดไม้ซะหน่อยแล้วกันนะ ตัดไม้หน่อยดิอุ้ยของเพียบเลย ฟิลมาฟิล Lumberjack ตัวนี้ไม้เยอะนะ8ได้8มีได้6เอ้ยนี่ได้9เว้ย เพราะมีไอ้เสานี้อยู่นะครับ อ่ะ9 11อ่ะ11ไป City Center มาอีกแล้วนะ บ้าน ตรงนี้มันใส่ไม่ได้อ่ะที่มันไม่พอนะ เอ้ยใส่อันนี้ได้หลังหนึ่งเว้ย ใส่ไปก่อนแล้วกัน ข้างบนได้ไหม อ่ะข้างบนก็ได้นะครับ ข้างบนก็ได้นะ อ่ะวางเลยแล้วกัน ต่อไปเป็น อันนี้เหรอ16 16นะสูงสุด อ่ะ16ไป อันนี้ก็อีก2อันไป3โอ้ได้แค่3เองเว้ย อ่ะสร้างไว้แล้วกันนะเป็นโซนทำบล็อก บวกต่อไปครับ ชาแมน ชาแมนต้องเอาวางไว้ไกลๆพวกหมู่บ้านนะ อันนี้ทำพวก hop นะครับ ทำ hop ดีกว่าทำ hop ซะหน่อย City Center มาอีกแล้ว Hop field hop field วางไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ได้นะ ก็ลงทำลงทำวางได้ไหมโอเคได้นะ บวกตั้ง13แล้วก็ field มา ปลูกข้าว14แล้วก็บ้านนี้บวก10แมนชั่น นี่ที่บวก9นะ โอเคสร้างไป ไปต่อครับเฮ้ยจะไปเกาะต่อไปได้แล้วนะ Shaman fisher เอา fisher แล้วกัน fisher มาตกปลาซะหน่อย บวก14อันนี้บวก12ไปบวก14ดีกว่า โอเคบวก14 town hall ตั้งอีกอันได้ไหมตรงนี้โอ้โหไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ได้อยู่นะบวก10หรือว่าจะตั้ง town hall อีกที่หนึ่ง town hall ไอ้ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ได้นะครับ จัดไป บวก10บวก7บวก10ดีกว่า โอเคแมนชั่น สร้างไปเลย นี่บวก9บวก9บวก9โอเค อีกหลังหนึ่ง ไม่ขาดอีกไม่กี่คะแนนเองนะ City Center นี่เป็น6ไอ้ก็พอดีเลยนะ แวบๆมีบวกอยู่เมื่อกี้ บวก20ตรงนี้เลยอะ โอเคไปเกาะถัดไปได้แล้วนะครับ แต่ผมลองบวกของเพิ่มดูดิ ชาแมน เอานี่ดีกว่าน้ำพุดีกว่าน้ำพุแต้มเยอะดี โหบ้านมาเพียบเลย โหบวก19เลยเว้ยน้ำพุมา แมนชั่นกับบ้านเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้แล้วกัน แมนชั่นเข้าไปก่อน9แล้วก็บ้าน บวก11เลยไว้ตรงนี้ บวก12บ้านอีกหลังนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับเต็มแล้ว นี่ได้7ไว้ บ้านไปหลังนึงแล้วก็นี้ ฟาร์ม บวก12แล้วก็เมสันตรงนี้ได้เลยได้ไหม บวก13เอาไปเลย โอเค ไปเกาะอื่นได้แล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไว้ล่าสัตว์ป่ะ หรือเป็นกระท่อมเฉยๆอ่ะลองดูดิ บอกว่าถ้าวางใกล้ City Center จะได้6แต้มเลยนะ ไม่ลองเอา shaman ไหมลอง shaman หน่อยดิ เป็นยังไง shaman อ๋อวางใกล้ดอกไม้ อ๋อนี่คือดอกไม้เหรอเนี่ย บวก2เอง12ตรงนี้แล้วกันนะ12 12ไปแล้วก็ ตกปลา บวก19เมื่อกี้เยอะสุดแล้วนะบวก19อ่ะ นี่ตรงนี้ บวก19ฟาร์มไปต่อครับฟาร์ม บวก9บวก9ฮอปบวก11โอเค น้ำพุบวก13ตรงนี้บวก5ที่ไม่พอแฮะ ได้ก็คือตรงเมื่อกี้นะ13เนี่ย13ไป แล้วก็อันนี้บวก6บวก6ไว้บวก20เลยนะบวก21บวก21โหโคตรเยอะอะ เอาเลยแล้วกันตรงนี้ โอเคได้ไปต่อครับ park ลองเอากระท่อมดีกว่า เอากระท่อมดูดิ กระท่อม บวก18 18 19 17 17เฮ้ยโห20เลยว่ะตรงนี้24ก็เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะศูนย์กลางไปเลย เอ้าสองหลังก็ได้เหรอตรงนี้ อ่านปีกดี ก็ตกปลา ตกปลาตกปลา นี่14นะ อ่ะ14ไป ตรงนี้12 12นะเมื่อกี้11เอา12แล้วกันนี่ แล้วก็แมนชั่น แต่ว่าบวกได้อีกแล้วนะ ก็เพลินๆนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็สร้างไปได้เรื่อยๆนะจนกว่าจะเต็มอ่ะ ว่ะ บวกถัดไปครับที่อะไรอันนี้ เอาเป็นพวกสถานที่ท่องเที่ยวป่ะประมาณนั้น ลองสร้างดูดิ คืออะไรนี้โอ้โหอันเดียวโคตรใหญ่เลย ที่ไม่พอแล้วอะที่เต็มเฮ้ยตรงนี้ได้ด้วยเหรอ บวก10แต้ม ลองสร้างตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นชั้นใต้ดินน่ะ ชั้นใต้ดินนะครับชาแมนมาอีกแล้วเว้ย12อันนี้ได้กัน12ป่ะ เมสันมาอีกแล้วบวก4บวก8ตรงนี้ไหมได้เยอะดี16อ่ะ16ไป แล้วก็ทำก้อนอิฐอีกแล้วนะ ก้อนอิฐบวก13สูงสุด13 13แล้วกันนะ ไม่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้กระจายไว้ที่อื่น แมนชั่นบวก1นี่บวก6ได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้นะต่อไม่ได้ บวก1เองไว้ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะต่อได้หน่อยดิ ไม่ได้นะครับ ได้ตรงนี้บวก7ใส่ไป อีกอันหนึ่งนี่ไง18โอเค ขาดอีกประมาณ20แต้มนะเกือบ20แต้ม ตกปลาตัวนี้ก็12อ่ะสร้างไว้เงี้ยกัน12 12แล้วก็อันนี้ต้องสร้างแล้วแหละ บวก6ไอ้บวก6ก็พอดีเลยนะ แต่ถ้าสร้างนี้บวก13นะครับ เนี่ยสูงสุด13อ่ะสร้างไว้เลย โอเคได้ไปต่อครับ เอ้ยก็เพลินดีว่ะเฮ้ย tower อ่ะลองดูดิ โอ้บ้านเบิร์นมาเพียบเลย นี่14นะครับ14 15นี่1113 12เหมือนแถวๆนี้เยอะสุดนะเนี่ย15เลยอะ14 14 15อ่ะ15นี้แล้วกันนะ เยอะดี ต้นฮอปต้นฮอป บ้าน วางนี้ได้นะครับมีที่อื่นอีกไหมโอ้ยนี่บวก10เอานี้ก่อน11เลยนะ นี่บวก9เอานี้ก่อนดีกว่า11นี่ต่อนี้ บวก9บวก9แมนชั่นบวก2เองเหรอ ไอ้นี่บวก9อ่ะ อ่ะบวก9ไปแล้วกันตรงนี้บวก9แล้วก็กระท่อม กระท่อม10 11 19โอ้ยนี่19อ่ะ18 19เอากระท่อมมันสร้างติดกันได้นี่หว่าลืม สร้างนี้เลย24เลยนะจัดไป แต่ว่าแต้มเราหมดแล้วอะ <laughs> ไม่มีของให้สร้างแล้วอะ ก็คงต้องไปเกาะใหม่อะนะ ว่ะ โอเคครับก็เดี๋ยว EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร